คุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้พามาชมเครื่องสับกิ่งบด สับย่อยทำอาหารสัตว์ เดี๋ยวเราจะลองจากต้นกล้วยแล้วก็กิ่งพวกนั้นนะครับน้องๆก็ไปหักอยู่ นะครับเป็นเครื่องยนต์ชิบูร่า นะครับประมาณ3แรงครึ่ง ครับอันนี้ก็ตีป่องขึ้นกันใหม่นะครับป่องซ้ายป่องหน้าป่องหลังนี่ตีขึ้นมาใหม่โครงก็ตีขึ้นมาใหม่ นะครับ วิธีการเล่นง่ายเนี่ยนิดเดียวฮะ ถ้าอยู่ตำแหน่งเนี้ยก็คือตัวโม่ยังไม่ทำงานนะครับเวลาจะทำงานให้ดันไปข้างหน้า แค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะลองพวกนี้ดู นะครับตัวนี้ขายอยู่16,500นะครับ 16,500 นะครับ รวมส่งนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4จังหวะนะชิบูล่าเปิดสวิตช์ on ก่อน on นะ ตัวนี้เปิดก๊อกน้ำมัน นะครับอันนี้คือคันเร่งนะครับกดเข้ามาหาตัวเราดึงสตาร์ทเลย เร่งเครื่องหน่อย ต้นกล้วยละเอียดเลย โอเค แจ๋ว เรียบร้อยครับ ใช้เสร็จก็ปิดก๊อกด้วยนะพี่นี่ ตื้อแค่นี้เอง16,500ได้ไหม อิโซเกะไหม
สุดยอดครับ
สุดยอดนะ
ถ้าผมมีเครื่องนี้ตั้งแต่เด็กครับผมมีเวลาเตะบอลละไม่ต้องไปหั่นผักให้หมู
<laughs> ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเขาจะลองต้นกล้วยดู พี่หวดสตาร์ทก่อนเปิดก๊อกน้ำมัน
ชิบูล่า
เปิดสวิตช์ตำแหน่ง on ดึงสตาร์ท นู่นมาละมาละ ผลงาน ชิบูล่า ใส่เลย สับโม่ก่อน ไปนู่นเลย โอ้โหมันไปไกลเกิน เขากำลังเถียงกันครับ มันติดปาก ประมาณนี้ โอเค